Snow Music Studio.
สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวจังหวัดสกลนครทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ สาวต่อมนะคะ แห่งเพจสกลนครซิตี้นะคะ
ถ้าท่านเราจะดูแลให้สำหรับถ้าคุณยายคุณลุงกรอกรายละเอียดเราไม่ได้เดี๋ยวเราจะเชิญญาติเข้ามานะครับ
อยู่ที่ ธนาคารกรุงไทยนะคะสาขาเนวาดานะคะ ซึ่งตอนนี้ก็รู้กันดีอยู่แล้วนะคะว่าเรา มีโครงการเกี่ยวกับเราชนะนะคะ ซึ่งเป็นโครงการที่ รัฐบาลนะคะได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะคะ
ลูกของคุณยายบุญช่วยครับ
ทีนี้
บุตรหลานลูกของคุณยายบุญช่วยเข้าสาขาได้เลยนะ
วันนี้เป็นบรรยากาศสดๆเลยนะคะที่พวกเรา มาดูนะคะ ดูว่าเอ๊ะจริงๆแล้วประชาชนท่าน
บุตรหลานของคุณยายบุญช่วยอยู่ไหมครับ
ได้ลงทะเบียนกันได้หรือเปล่า ประชาชนมีการลงทะเบียนกันกี่คนมีปัญหาติดขัดอะไรยังไงนะคะ
เหลือไหมครับ บุตรหลานของคุณยายบุญช่วยนะครับ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยว
รบกวนมาที่หน้าสาขา
เรามาดูกันนะคะว่าที่ยืนกันอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยค่ะเขามาทำอะไรกันนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณยายชื่ออย่างคะ ตาเลย คุณยายเป็นน้องบอกมาจากทางไหนนี่ มาอย่างนะ มาให้อย่างคะมือคุณยายมานี่มากับไหนมาคนเดียวตี อ๋อมากับหลานมาทำอะไรคะหรือว่า เราชนะอ๋อเฮ็ดอันลงผ่านมือถือมาได้บอกหรือว่าใด อ๋อยายไม่มีสมาร์ทโฟนบอกตอนนี้เบิ่งมือถือยายนี่ยายผมมีเลยนี่เลยโทรการโทรหาฉันก็มีโลกของยายหรือว่าใด จะแจกมูล โอ้นี่นะคะนี่นะคะนี่ตัวจริงนะคะนี่ทุกคนเอกสารเอาอะไรมาบ้างเอกสาร บัตรประชาชนบัตรประชาชนผู้บอกว่าเขาขยายเวลาแล้ว โบมูเนาะแต่ตอนนี้ก็คือขยายเวลาแล้วตั้งแต่วันที่ 15 กุมภาพันธ์จนถึง 5 มีนาเด้อ ก็จะสมมติเรามาออกกันหลายคนนะคะมีความคาดหวังว่า มัน ได้อย่างก็ไปครับคุณยาย อันนี้ เพราะดังๆคืออยากได้อย่าง คืออยากได้เงินละเนาะ สวัสดีค่ะ คุณยายเอาคุณยายซื้ออย่างถามก่อนคุณยายซื้ออย่างคะ
นี้ นะครับโครงการนี้
คุณยายสมจิตคุณยายซื้ออย่างคะ ถาวรเอาไม่เห็นอย่างคะคุณยายคุณดิค่ะ เฮ็ดบัตรบัตรหยังเฮ็ดบัตรหยัง
เราชนะ
เออฮะล่ะเราชนะเพราะฉะนั้น อันนี้คือสแกนไม่ผ่านบอกหรือว่าใดๆคุณยาย
สแกนหน้าไม่ผ่านค่ะ
ลงทะเบียนได้อยู่บ่เบิ่งมือถือยายดูเบิ่งมือถือเนี่ยมือถืออยู่ใสคุณยายขออนุญาตเบิ่งมือถือได้อยู่ไหมคะมือถือไม่ได้เบิ่งมือไม่ได้เบิ่งลายมือเบิ่งมือถือ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลมือถือเจ้ามีบ่ ฮัลโหลฮัลโหล ไม่ได้เอามาโอ้ ยาย เจ้าก็เอามามือถือแล้วบัดเจ้าหน้าที่เขาโทรหาเจ้าโทรไหนยายมาเอาเงินจริงๆยายให้ได้ ยอันนี้เด้อมือถือ หัวเพิ่นว่า
รับอย่างเดียวพวกว่าเป็น
ค่ะรับอย่างเดียวอีกต่างหาก
รับอย่างเดียว
ยายมือถือเดี๋ยวเจ้าไม่ได้เอามายายมือถือเจ้าเก็บไว้เลยเจ้าหน้าที่โทรไปคุณยายคุณยายคุณยายอันทาวอนบอก
มึงจ้ะ
มันจะใช่จังที่เจ้าต้องแบบว่าโอเคยายได้ เฮ้ย เขาต้อง confirm ว่าเป็นเจ้าของยายอ่านมากับผู้ใดก็มือเนี่ยมานำกัน
เอาทำงาน
มานำกัน
รับไปเอา
รับไปเอาค่ะเอาบัตรประชาชนมาไหมคะดูบัตรประชาชนเนี่ย
บัตรประชาชนผู้อยู่กับผู้
ทางผู้อยู่ทางผู้ ฮันล่ะ
โอ้ โอ้ย
ที่ใดบัตรประชาชนโอ้ยสแกนนะคุณยายนี่ของคุณยายถาวรบอกคะแล้วของคุณยายดี เอาอยู่พูนบอกขออนุญาตค่ะ
ดูแลคนแก่
จังหน่อยนี่นะคะบัตรประชาชนนะคะที่จะ บัตรประชาชนนะคะที่จะมาติดต่อธนาคารต้องเป็นแบบสมาร์ทการ์ดนะคะถ้าเกิดไม่ใช่แบบสมาร์ทการ์ดก็ต้องไปทำใหม่นะคะต้องติดต่อที่เทศบาลนะคะบัตรประชาชนต้องมีอย่างนี้เมื่อนี้คิดว่าจะแล้วอยู่ยาย จักแล้วจักแล้วจักแล้วได้ยาย เจ้าหน้าที่หันโอ้ยจักแล้วจักแล้วแต่มันมาอีกรอบได้ยายบาทนี้ อยากจักแล้วบ่แล้วเนาะจักแล้วบ่แล้วเอาจักแล้วบ่แล้วก็เดี๋ยวสิแล้วล่ะเอาของคุณยายผู้ที่มาใช้บริการนะคะไม่มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนที่สามารถใช้บริการได้ เหมือนโทรศัพท์ทั่วไปเป็นสมาร์ทโฟนนะคะก็เป็นโทรศัพท์แบบ โทรออกธรรมดาหรือว่านี้ถ้าเกิดมาก็ชวนลูกหลานมาด้วยก็ได้นะคะเพื่อที่จะได้มาดูในส่วนของ เอกสารหรือว่าเนี่ยค่ะการนั่งรอการเฝ้ารออะไรอย่างนี้เนาะโอเคค่ะจากคุณยายขอบคุณมากมากนะคะ ขอบคุณค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวทีนี้มาถึงคุณยายคุณตาที่เข้าไปใช้บริการแล้วนะคะแล้วก็ออกมานะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยายชื่ออะไรคะว่าดังๆว่าดังๆยาย
รวมลาใจจ้า
ไอ้ยังนะ
รวมลาใจจ้า
อ๋อบ้านอยู่ที่ได้
ทางบ้านทะเลพี่แหละ
โอ้มาขายบ้านทะเลขายที่ยังคะ
ไหนเรียงเจ้าบริษัท
อ๋อ มาจากทะเลกันมาได้ใดนี่ โดยสารโอ้ยเนาะมาจากโมงคะ
มา2 โมงจ้า
2 โมง
2 โมงครึ่ง
ทีนี้น่ะก็คือคุณยายมาแล้วค่ะบ่มี ไม่มีโทรศัพท์ที่เป็นสมาร์ทโฟนใช่ไหมคะมานี้ให้เจ้าหน้าที่ลงทะเบียนให้เข้าไปทำรายการแล้ว ต้องมีอะไรบ้าง เข้าไปนี่ได้
มีบัตรประชาชนก็ นั่นแหละ
ยังก็บัตรประชาชนกันยังคะ
ประชาชนก็
ที่อยู่ชื่อที่อยู่ ทีนี้ อันนี้เป็นบัตรสมาร์ทการ์ดเนาะทีนี้เรียบร้อยดีไหมคะ เรียบร้อยไหม
ยังมาแล้วยังมาแล้ว
ยังบ่แล้วยายเรียบร้อยบอกครับคุณยาย
ยังมาแล้วของยาย
บ่แล้วเนาะเอาของยายก็ดี
นี่เป็นบัตรประชาชนเลย
อ๋อปัญหาคืออะไรปัญหาเราเลย
มันบ่มี อะไรเด็ด
บ่มีเบอร์โทรจ้า
มีเบอร์โทร
ไม่มีเบอร์โทรศัพท์อ๋อ
ไม่มีเบอร์โทรมันบ่ได้เพิ่นละเพให้เด้จ้ะ
ไม่มีเบอร์โทรศัพท์ อ๋อเมื่อไม่มีเบอร์โทรศัพท์ก็ทำไม่ได้เพราะว่ามันติดต่อไม่ได้ใช่ไหมผมมีโทรศัพท์เลยบอกรู้เนี่ย
บ่มีบ่มี
บ่มีแล้วก็เฮ็ดบ่เป็น
อ๋อโทรศัพท์ธรรมดายายนี่เรายังมีได้
บ่มี
เจ้าโอ้ย
ลืมผมบ่จักเลยเนาะเขาแนะนำมา
บัตรแม่นแล้วเจ้าผมมีโทรศัพท์บัตรเขาโทรมาคุณยายคะ เงินเข้าแล้ววันนั้นแล้วเขาโทรหาผู้ใดล่ะอ๋
เขาบอกแล้ว
องั้น
ลูกหลานเขา
อยากฝาก
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่จ้ะบ่เป็น
บอก
อ๋อแล้วที่เอาเบอร์โทรผู้ใดบาทนี้
ของหลานนี่ไป
มือที่แล้วมาใหม่เนาะมือแล้วมือ
อ๋อ มา อ๋อสรุปแล้วก็คือวันนี้ยังทำรายการไม่เสร็จเนื่องจากไม่มีเบอร์โทร
เพิ่นนัดมือเพิ่น
จ้า
มีเบอร์โทรติดต่อเนาะ โอเคนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคสนะคะที่มาติดต่อแล้วบัตรประชาชนมีแต่ว่าบัตรประชาชนที่อยู่ในการติดต่อได้มียกเว้นคุณตาคุณยายเนี่ยไม่มีโทรศัพท์ไม่มีเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้นะคะก็เลย
นั่นแหละบ่ได้
ไม่สามารถทำรายการได้อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่ อยากจะฝากไว้นะคะว่าถ้าใครมาที่นี่นะคะก็ต้องมีทั้งข้อมูลก็คือบัตรประจำตัวประชาชนนะคะชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์นะคะแล้วก็ PIN code 6 หลักนะคะ
สำหรับท่านที่เข้าแถวนะครับรบกวน รักษาระยะห่างนิดนึงนะครับไม่ต้องเบียดกันนะครับ สำหรับท่านที่อยู่ใกล้ถนนรบกวนขยับเข้ามาใกล้ริมฟุตบาทนิดนึงนะครับระวังรถสัญจรผ่าน
เอาละค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณตาคุณยายมากนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะคุณยาย คุณยายชื่ออะไรคะ บุญช่วยคุณยายบุญช่วยนะคุณยายมาจากไหนคะนี่ น้องไผ่
น้องคาย
ทางเต่างอยใช่ไหมคะคุณยายเข้าไปทำรายการแล้วเรียบร้อยเนาะอันนี้มากับใครคะนี่ มากับลูกลูกอยู่ใส่แล้ว อยู่ข้างในเนาะ อันนี้คุณยายทำรายการแล้วเรียบร้อยเจ้าหน้าที่ถามอะไรบ้างคะนี่เข้าไปไม่ได้ถามเลยใช่ไหมคะอ๋อนี่เนาะพอคุณยายทำรายการแล้วเรียบร้อยได้นี้มาได้นะคะอันนี้บัตรคือ เจ้าหน้าที่ธนาคาร นี่นะคะพอเราลงทะเบียนแล้วเรียบร้อยนะคะก็จะมีนี่ค่ะคุณยายก็จะได้ ในส่วนของ เขาเรียกว่าสำหรับลูกค้าเป็นเอกสารการลงทะเบียนนะคะซึ่งเอกสารการลงทะเบียนก็จะเป็นรูปลักษณะนี้นะคะ นี่ ก็จะบุนะคะว่า ธนาคารอะไรเป็นจุดที่บริการนะคะเจ้าหน้าที่ธนาคารลงทะเบียนการเข้าร่วมแล้วได้รับการยืนยันแล้วก็มีการตั้ง PIN code สำหรับโครงการเราชนะแล้วแล้วก็รับทราบข้อมูลการตรวจสอบสถานะแล้วเรียบร้อยทีนี้ คุณยายจะทราบไหมคะนี่รู้อยู่บอกว่าเขาจี รู้ไหมว่าจะตรวจสอบสิทธิ์มือได้บัดนี้นะอันนี้ได้โคโลกเขาเลยมาแบบ โอ้รู้จักอ๋อยังไม่รู้เดี๋ยวถามลูกเอาเนาะ
ถามลูก
อันนี้ก็ยังไม่ได้ระบุเนาะว่าจะเป็นวันไหน
ยายโง่
ก็ โอ้ยายโง่อาจารย์เอา อันนี้ก็เดี๋ยวถ้าตามข้อมูลนะคะตามข้อมูลที่ทางธนาคารได้ให้มานะคะก็คือว่าในวันที่8นะคะวันที่8มีนาคมจะให้ตรวจสอบสิทธิ์ครั้งหนึ่งนะคะซึ่งการตรวจสอบสิทธิ์เนี่ยก็ สามารถตรวจสอบผ่านได้ทางเว็บไซต์นะคะหรือติดต่อธนาคารกรุงไทยได้ทุกสาขานะคะ พร้อมกับหน่วยเคลื่อนที่นะคะ ที่ได้ข้อมูลตรงนี้นะคะ เอาละค่ะ ถ้าอย่างนั้นของคุณยายก็เรียบร้อยแล้วเนาะขอบคุณคุณยายมากเลยนะคะขอบคุณนะคะ
ค่อยเลยใจให้เราเลย
ที่หมูหมามาจากไหนคะนี่
เอ๊ะอะกระดาษเอ๊ะอะกระดาษ
พันนา จากพันนาโอ้ยแต่พันนาถึงเลขแล้วมึงคะเมื่อวานเนี่ย 6 ล้าน
จ้ะ จ้ะ
จากยายอยู่
โทรหาเรา
ค่ะ
เราด่ามาโอ๊ยไปห้าลูกมาหา
อันนี้คือมา ธนาคารกรุงไทยเฮ็ดหยังคะมื้อนี้
บอก ว่าของบ้านเลยแล้ว
มายืนยันตัวตน
ยืนยันตัวตน
ว้าย
ยืนยันตัวตน
แค่ไหน
มันเป็นอย่างไรอธิบายให้ฟังหน่อยว่าคุณเป็นอย่างต้องมายืนยัน
เขาบอก ว่า
ยืนยัน คือให้เขาทำให้เราเองทำไม่เป็นหรอก
เขาคือใครที่ทำให้ค่ะ ลูกหลาน
น้องจ้ะ
ลูกหลานลูกน้องทำให้แล้วแบบทีนี้เราทำยังไง เขา
เข้าเป๋าตังอะไรก็ไม่รู้
เออค่ะ
เสร็จแล้ว ก็สแกนหน้าเขาผ่านอยู่นะแต่ว่าทำไมมันไม่ได้
สแกนหน้านี่ได้ใช่ไหมคะสแกนหน้าได้
ค่ะ
งามขึ้นอยู่บ่แต่สแกนบ่ผ่านฮะ
ต้องมาธนาคารอย่างเดียวอะไร
ใช่ไหม อ๋อ
เมื่อวานไปโอน
อ๋อว่าฟังเลยว่า
บอก เมื่อวานไป
ไปธนาคารอย่างกรุงไทยนี่บอก
ธนาคาร โอน ไทยพังโอนแล้วบอกวันที่ 18ค่อยมา
อ๋อ อ๋อ
คือไล่ไปเรื่อยมาธนาคารอีก3 หนนะ
โอ้สาม
โอ้ย3 หนแล้วไล่ไปเรื่อย
สามหมื่น เจ้า
มันที่ธนาคารมาเรื่อย
ก็เขาไล่มาเรื่อยๆอย่างนี้โอ้ยยายโอ้ยโอ้ยเนาะ
จ้า ยาก
บ่เป็นอย่างก็เลยมามื้อนี้
ระวังว่า
เรียบร้อยมาจากโมงนะคะนี่
ตั้งแต่2 โมงค่ะ
2 โมง อ้าวเขาไม่ได้กินมาลาโอเคงั้นค่ะขอบคุณนะคะ อันนี้ก็เป็นอีก หนึ่งเหตุการณ์ที่ การทำรายการไม่ผ่านโดยการสแกนหน้านะคะอันนี้ก็ต้องมาติดต่อที่ธนาคารกรุงไทยนะคะ คือจะเรียนว่า ในสิทธิ์ที่ทาง หน่วยงานทางภาครัฐนะคะ ได้มอบให้กับประชาชนก็เพื่อที่จะให้ประชาชนได้รับสิทธิ์แต่ในเมื่อบางอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสแกนหน้าการใช้แอปพลิเคชันอะไรไม่ผ่าน อันนี้ก็เป็นในส่วนของทางออกทางแก้ปัญหาของทางภาครัฐที่ก็จะพยายามให้เข้าถึงประชาชนทุกท่าน เพราะฉะนั้นนะคะก็อยากจะให้พี่น้อง ทุกคนนะคะชาวจังหวัดสกลนครทุกคน ค่อยๆนะคะ เพราะตอนนี้เราก็เพิ่งจะเปิดไปเมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์นะคะ ในการลงทะเบียนผ่านทางธนาคารนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงเนาะเพราะว่าคนก็เยอะเจ้าหน้าที่บุคลากรในการให้บริการก็ค่อนข้างที่จะ น้อย เพราะฉะนั้นมันไม่สอดคล้องกันก็อยากให้ทุกคน ใจเย็นละกันนะคะ ใช้ความใจเย็น ใช้ ความเข้าใจนะคะ พูดคุยกันนะคะ เพื่อที่จะให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะสำหรับวันนี้นะคะตอบนะคะ แล้วก็เพจสกลนครซิตี้ก็ อยากจะฝากไว้ด้วยนะคะว่า สำหรับโครงการเราชนะเฟสที่ 4 นี้นะคะ เปิดตั้งแต่วันที่ 15 กุมภาพันธ์นะคะ สุดท้ายเนี่ยนะคะวันสุดท้ายก็คือวันที่ 5 มีนาคมนะคะ ซึ่งมีการขยายเวลาออกไปนะคะ จากเดิมวัน 25 พฤษภาเป็นวันที่ 5 มีนาคม เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ ทุกท่านที่ดูเพจในวันนี้นะคะ ก็บอกต่อกล่าวกันออกไปนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่มาแออัดแล้วก็จะได้ไม่ มาเบียดกันนะคะ ที่สำคัญก็คือหน่วยเคลื่อนที่ต่างๆ หน่วยเคลื่อนที่ต่างๆนะคะ ในเพจก่อนหน้านี้นะคะ ที่ตอบได้มีการอธิบายเกี่ยวกับ การทำรายการต่างๆของแอปพลิเคชันรายการต่างๆ ที่จะมาติดต่อธนาคารหรือว่าเป็นการบอกขั้นตอนวิธีการต่างๆแล้วนะคะ เดี๋ยวสามารถที่จะย้อนกลับไปดูในเพจได้นะคะว่าการให้บริการในศูนย์เคลื่อนที่ที่ไหนบ้างนะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ ก็ถือว่าคลิปนี้อาจจะเป็นข้อมูลให้กับชาวจังหวัดสกลนคร อีกครั้งหนึ่งนะคะ อยากให้ทุกคนดูแล้วก็อยากให้ทุกคนช่วยกันแชร์ออกไปนะคะ ในส่วนของประสบการณ์ในวันนี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ